ครับของวันนี้ก็จะเป็นไม้เซลฟี่นะของหัวเว่ยเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้ฮอตฮิตแล้วแหละแต่ว่า ของเก่าเราทำของแฟนเราพังอะนะ เราก็เลยหาซื้อมาใช้เขา ก็อันนี้เป็นหัวเว่ยแท้ๆนะครับเปิดมาปุ๊บนี่ก็ภาษาจีนล้วนๆอ่านไม่ออกเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเลยก็คือขยำทิ้งไปได้เลย แล้วก็ไม้เนี่ยก็อยู่ในถุงไมทีนะก็ดูกระทัดรัดดีนะครับ มีรีโมทมาด้วยนะครับคือแฟนเราใช้ มือถือของหัวเว่ยนะครับก็เลย ไม้หัวเว่ยของจาก compatible นะอันนี้กางเป็นไตรพอดได้ด้วยนะ นะครับ วิธีพับของมันเนี่ยก็ดูเก๋ไก๋ดีนะก็คือว่ามันเลียนแบบเสี่ยวมี่แหละไม่รู้ใครเลียนแบบใครนะ ก็แต่ว่าอันนี้จะยาวกว่าของเสี่ยวมี่นะครับก็คือว่าพับแล้วเก็บกับไม้ได้ดึงออกมานะครับ เนี่ยบิดได้เป็นแนวตั้งก็ได้นะแนวตั้งแนวนอนได้นะครับหรือว่าจะเอียง45องศาก็ได้นะครับแต่ว่าก้านหนีบตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งมากนะครับอาจจะเพราะว่า ยังไม่ได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะใช้ไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวคงจะดีขึ้นนะ อันนี้เราลองเอามาหนีบกับตัว หัวเว่ยนะ P อะไรสักอย่างเนี่ยแหละของแฟนนะจำไม่ได้ละต้องเสียบเข้าไปก็แน่นเลยนะครับอันนี้เป็นโดนปุ่มนะครับมันก็เลย restart เอานะครับ ข้อดีของไม้ตัวนี้นะก็คือว่ามันจะมีล็อกของมันนะก็คือว่าเนี่ยเป็นล็อก45แต่ว่าจะอันเนี้ยถ้าเราวางกลางนะเราจะบิดเป็นแนวตั้งไม่ได้เราต้องเลื่อนก่อนแล้วก็แนวตั้งอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าปรับจากแนวตั้งเป็นแนวนอนปุ๊บแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเอียงๆหน่อยๆนะเพราะว่าน้ำหนักอะโทรศัพท์น้ำหนักมันก็ไม่เบานะรวมเคสอีกแล้วก็มันไม่ balance อะว่าง่ายๆนะครับแล้วมันก็สามารถพลิกนะครับหมุนล็อกไปด้านหลังได้คือว่าเรากลับหน้ากลับหลังได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดความยาวกันนะครับ ก่อนจะไปวัดความยาวก็อันนี้นะครับเป็น รีโมทนะครับที่ใส่รีโมทเนี่ยมันก็จะเป็นยางซิลิโคนนุ่มๆนะ แล้วก็รีโมทเนี่ยเขาก็จะใส่ฐาน CR มาให้นะครับฐานกระดุมเราก็แค่ดึงเอาพลาสติกตรงนี้ออกนะครับจากนั้นเนี่ย อันนี้จับกระชับมือนะจับกระชับมือ นี่เราเปิดข้างในนะครับก็คือเป็น CR อย่างนี้แหละเราซื้อจากเซเว่นเปิดเติมได้ชาร์จไม่ได้นะ ถ้าเราลองเปิดบลูทูธขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะไม่เห็นนะครับ จะไม่เห็นเพราะว่า มือถือเนี่ยยังไม่นั่นเราต้องกดแช่กดค้างไว้ที่ปุ่มรีโมทนะจนมันก็ขึ้นกระพริบแบบนี้เป็นไฟสีเขียวอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับเป็น AF15 นะครับ เป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับ AF15 เราก็เลือก AF15 แล้วก็จัดการ pair ไปนะครับชื่อรุ่นของมันก็คือ Huawei ตัว AF15 นะครับ ก็ connect ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถconnect ได้ปุ๊บ มันก็จะไฟหยุดกระพริบนะครับ เราก็สามารถสั่งถ่ายได้ สำหรับความยาวของไม้ตัวนี้นะครับ โดยประมาณจากปลายสุดจนถึงล่างสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 74 เซนติเมตรนะ ก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ถ้าเราลองมาวางเทียบนะครับ อันนี้นะครับขาตั้งของมันเนี่ยจะมีจุดเด่นนิดนึงก็คือว่ามันมีอะไรบางอย่างคล้ายๆแม่เหล็กนะ พอยกปุ๊บเนี่ยมันจะดูดติดกลับไปกับฐานเลยนะครับ มันก็จะรวบได้ดีนะครับ แล้วก็เวลามันกางเนี่ยมันจะกินพื้นที่น้อยกว่าแบบอื่นนะ สังเกตว่าแบบของ GoPro แล้วก็ไม้ด้านหลังเนี่ยที่ของจีนเนี่ยนะครับ มันจะกินพื้นที่มากกว่านะในการที่จะกาง กินพื้นที่ความสูงของไม้ไปนะครับ สำหรับความสูงนะ มันก็สูงไม่ได้เยอะมากหรอกถ้าเทียบกับไม้ด้านหลังนะ แต่ผมว่ากำลังดี เพราะถ้าสูงไปเนี่ยผมพบว่ามันโยกเยกนะครับ มันไม่เสถียรประมาณนี้แหละครับ